เตียโก้ให้มาโชติพัฒน์คืนกลับไปครับเตียโก้ เปิดมาก็ไม่ดีแม่พยายามจะลุยไปทางขวานั่นแหละครับทางลำพูน แล้วจังหวะนี้มาหมูไหลทะลุช่องมาแล้วครับทาคุอิโตะทาคุอิโตะเปิดแล้ว ไม่ถึงเพื่อนอีกครับ
Match was seventy-two thousand three hundred six.
เปิด เข้ามาเตียโก้อาเวส โชติพัฒน์ ย้อนกลับมากฤษดากาแมนออกบอลไปทางซ้าย สารัตปองสุวรรณ เข้ากลางมาครับเบิ้ลกันจังหวะเดียวแล้วเตียโก้อาเวสนี่แหละครับเข้าข้อครับ
ซ้ายโอ้โห
รอจังหวะแบบนี้อยู่ครับมานะศักดิ์
ดูครับ
มาจนได้ครับ
ดูครับมณศักดิ์ตามช่องมาเรื่อยๆครับสีนุ่มแหน่ประกบห่างนิดเดียวครับโดนตวัดด้วยซ้ายหน้ากรอบเขตโทษนั่นแหละครับดูครับเคลียร์กันเคลียร์กันสองจังหวะเลยนะ
คืนกลับมาครับชินภัทร เบิ้ลต่อเอาละครับมามูดเข้ากลางมา เควิน เควินยังได้อยู่จตุรพัฒน์ครับเปิดโค้งเข้าไปแล้วก็ปัดได้จังหวะแรกตัวซ้ำไม่มี สารัตปองสุวรรณขึ้นหน้ามาครับลิมาไหลทะลุช่องมาแล้วครับอองทู เปิดเข้ากลางแล้วเตียโก้โอ้โหยิงซ้ำได้ไหมไม่ได้ครับหมุนมาอีกทีหนึ่ง โดนริวซิงบูครับเก็บได้ แล้วโยนยาวมาอองทูอองทูได้หลุดไหมแม่ ให้อาเวสยังได้อยู่เอาหลุดมาแล้วครับเตียโก้อาเวสลูกที่สองไหมติดเซฟตัวซ้ำมุมไม่มีครับ เปิดเกมขึ้นมาครับ เชียงรายเก็บได้ตรงกลางสรวิทย์ เปิดออกมาทางซ้ายครับเควิน แล้วธีรพลธีรพลลุยมาเอาละครับเควินทางซ้ายเปิดโค้งไปแล้วก็มงตั้งกลับมาได้จริงไหมจริงติดแฉลบอีกโอ้โหไม่ได้ครับ
บอลเล่ โอ้